ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการดวงตาพยากรณ์กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะร่วมพูดคุยกับเรานะคะสามารถ เอส เอ็ม เอส มาทักทายเราได้นะคะร่วมพูดคุยกันในเรื่องของฮวงจุ้ยอยากจะปรึกษาอาจารย์สมพรนะคะก็สามารถที่จะ เอส เอ็ม เอส มาได้เลยค่ะนะคะข้อความละสามบาทเท่านั้นค่ะที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งหนึ่งสี่สี่ นะคะรวมไปจนถึงค่ะใครที่ชื่นชอบนะคะในเรื่องของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะไม่อยากเสียเงินสามบาทส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ add ไลน์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ Dragon Eye หนึ่งเก้าหนึ่ง นั่นเองค่ะ D R A G O N E Y E หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ search มาเป็นเพื่อนกับเราค่ะสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้เลยนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขาในช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยกันไปละในเรื่องของการเลือกแบบบ้านบางคนอาจจะแบบว่าอยากจะเลือกซื้อบ้านใหม่ด้วยก็จะได้รู้ว่าเออบ้านแบบนี้เป็นยังไงแบบนี้ดีนะแบบนี้สวยจริงแต่มันอาจจะไม่ดีอาจจะอยู่แล้วไม่ได้อยู่บ้านอาจจะต้องพูดผู้ชายอยู่ข้างนอกบ้านบ่อยๆอะไรอย่างนี้
ครับผม ครับผม
นะคะส่วนในช่วงนี้ล่ะคะอาจารย์
คือเมื่อกี้เราคุยกันสองเรื่องในเรื่องเดียวกันนะครับก็คือเรื่องการเลือกบ้านการเลือกแบบบ้านแล้วก็ห้องนอน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เออห้องที่เราห้องนอนคือห้องนะเราจะเลือกส่วนหน้าหรือส่วนหลังแต่นี้ในตอนนี้เราจะมาเลือกของว่าพอเราเข้าไปในห้องแล้วเราจะเลือกสำคัญที่สุดก็คือการวางเตียง
ห้องนอนของเรา ค่ะ ค่ะได้ห้องนอนแล้วก็คราวนี้ก็ต้องวางเตียงนอนซะหน่อย
นะครับ นะ ถูกต้องการวางเตียงก็อย่างที่ผมบอกว่าการวางเตียงผนังหัวเตียงเนี่ยนะหนึ่งต้องแนบกับผนัง
ค่ะ ผนัง
ค่อนข้างต้องแนบแน่นอน
แอบแล้วก็
นะถ้าเกิดคุณบอกว่าหัวเตียงของคุณเป็นที่โล่งโปร่งหรือคุณตั้งเตียงไว้ตรงกลางห้องเลย
อ่า
พวกนี้ไม่ดี
ไม่ดี
นะครับการทำให้ส่งเสริมเรื่องคนเขาบอกว่าตำแหน่งหัวเตียงก็คือเต่าดำเต่าดำต้องหนักแน่นนะครับเพื่อจะให้คนมันมาเกิดนะครับดังนั้นจะต้องมีพลังงานที่ที่หนักแน่นเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วดังนั้นผมไม่แนะนำก็คือเป็นช่องนู้นช่องนี้อะไรต่างๆใครบอกว่าต้องช่องเปิดนะต้องไปอย่างนี้ต้องดึงพลังงานอย่า นะครับแต่ถ้าเกิดอยู่ด้านข้างของเตียงนอนได้ไหมได้ นะครับได้นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกตอนนี้ดีไซน์เตียงเนี่ยค่อนข้างทึบตำแหน่งหัวเตียงแต่ด้านข้างมีช่องแสงเข้ามาเห็นไหมครับเดี๋ยวภาพนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับจะมีช่องแสงด้านข้างเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าช่องพลังงานนั้นมีการคำนวณนะฮะถ้าเกิดสมมุติสินแสเชิญสินแสไปดูนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เขาอาจจะไม่ได้คำนวณแล้วเพราะว่าทางวิศวกรหรือสถาปัตย์ต่างๆเขาบอกเอ้ยเจาะช่องแสงให้เข้ามาไว้ก่อนจะได้ลดแสงพลังงาน
อ๋อ ค่ะ อืม
เป็นการถูก
อาจารย์ทำไมรูปนี้เขามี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 รูปที่หัวเตียงด้วยอะคะ
นะครับ จริงๆรูปหัวเตียงเนี่ยถามว่าทำได้ไหมจริงๆถ้าเกิดเราต้องการส่งเสริมในบางส่วน น่าใช้เพราะมันไม่มีพื้นที่ในการติดลูก
อ่า
เช่นถ้าเกิดตอนนี้คุณอยากจะมีบุตรเนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยพูดในส่วนส่วนตรงนั้นดีกว่า
ได้ค่ะ
การเป็นการกระตุ้นนะฮะเพื่อจะให้มันบอกว่าโอเคมีลูกนะอยากได้ลูกชายลูกชายต้องเป็นคนที่ หน้าตาดีหรืออยากได้ลูกสาวเหมือนแบบน้องนัชชาอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่า <laughs> ฉลาดฉลาดอะไรเงี้ย
นะฮะอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้เราสามารถปรับปรุงมันได้นะครับดังนั้นก่อนตอนนี้เอาแค่ว่าเราสามารถเลือกเตียงนอนให้ถูกต้องก่อนเตียงนอนที่ถูกต้องก็คือการวางเตียงต้องแนบผนัง สีที่คุณให้เตียงก็ควรเป็นสีที่ค่อนข้างไม่สว่างเกินไป ควรจะเป็นสีที่อยู่ในเบสค่อนข้างสีค่อนข้างทะมึน ทึบ หรือเทาๆนะครับเพราะว่าการนอนแบบนั้นก็ต้องการให้การพักผ่อนอย่างดีนะครับแบบที่พวกนี้จะเป็นห้องที่สามารถโอกาสที่คุณหนุ่มสาวที่จะมีการ การทำให้เกิดการมีบุตรเป็นไปได้สูง
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นการสีสีที่ค่อนข้างส่งเสริมหลับนอนมีความสุขแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าให้สีพวกนี้เป็นสีฟ้านะครับหรือเป็นสีอื่นๆสีเขียวอย่างเงี้ย นะครับมันจะหรือสีชมพูนะมันจะทำให้คุณเนี่ยในเวลานี้ไม่เหมาะกับการที่คุณจะส่งเสริมในการมีบุตร นะครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าแต่งงานใหม่ๆเนี่ยอยากได้ผ้าบ้านเป็นสีชมพูเหมือนอะไรต่างๆผ้าม่านคุณใช้ไปเถอะ
ค่ะ
นะครับแต่ผ้าห่มเนี่ยคุณบอกขอสีชมพูด้วย
อืม
มันให้ความร้อนแรงนะครับใหม่ๆดีแต่ไปนานๆเข้าผู้ชายมันจะเริ่มเบื่อไปเรื่อยๆเบื่อไปเรื่อยๆมันก็กลายว่าผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายรอคอย
อืม อื
คุณลองสังเกตดูนะครับอันนี้ผมให้สังเกตให้ข้อคิดไม่ได้หมายความทุกบ้านจะมีปัญหาแบบนี้
ม ค่ะ อ่า
นะฮะ ส่วนสำคัญต่อมาที่เราจะต้องวางคือหลังจากคุณวางเตียงนอนอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีปัจจัยอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่เคยมีการคุยกันเลย
คือ
เลิกยาม
เลิกยามหมายถึงว่า
ถ้า คือเอา
เลิกยามการเข้าบ้านหรือว่าเลิกยามในการนอนคะอาจารย์
ถ้าผมบอกว่าเลิกยามในการเข้าบ้านเนี่ยมันไม่แฟร์
อ่า
นะครับเราต้องบอกว่าเลิกยามนี้หมายความเลิกยามที่คุณจะไปปฏิบัติการ
โห อาจารย์
เอา
featuring กันยังต้องมีเวลาอีกเหรอคะ
คุณ
ใช่ไหมคะ
แล้วคุณไปช่วงตอนที่ไข่ไม่ตกก็ทำไงอะ
อ๋อ
ช่วงนั้นเป็นจังหวะที่ผู้หญิงกำลังมีเอ่อเขาเรียกอะไรมาทุกเดือน
ประจำเดือน
เออ
อืม
แล้วคุณไปทำตอนนั้นมันมีผลหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมครับหรือคุณอยากได้ลูกชายเนี่ยเขาบอกคุณต้องนับอีกเนี่ยพวกนี้ผมบอกมันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นฤกษ์ยาม
อ๋อ
มันเป็นช่วงเวลา
ก็มีไปเลยทุกวันเลยค่ะไม่ต้องนับค่ะ
เออผมว่าผู้ชายเนี่ยมันถ้ามันคงจะแรกๆอ่ะคงดี
อ่าค่ะ
คงติดใจแบบทั้งกองยิ้มใหญ่เลยนะครับแต่นานๆเข้าเนี่ยมันคงไม่ไหวนะ
ค่ะ หนูว่าไม่ใช่แค่ตากล้องหรอกหนูว่าทีมสวิตของเราก็ตอนนี้ก็หัวเราะกันอยู่คิกคักคิกคักแน่ๆเลย
นะ คืออย่างนี้ที่ผมบอกว่าเขาว่าเลิกยามของทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะคำนวณต่อไปอีกว่าเฮ้ยคุณสองคนเนี่ยนะเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
เช่นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยตอนที่ก็คืออย่างนี้ผมหมายความว่าอย่างนี้ด้วยนะฮะบางคนก็บอกว่าเขาไปแต่งงานไปหาเลิกยามมา
อืม
แล้วมาส่งเสริมกัน บางคนบอกไม่ส่งเสริมกันเลยแต่อยู่ด้วยกันโดยไม่ไม่ได้หาสินแสหรือไม่ได้หาคนดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วแต่เขาเรียกชอบกันรักกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน
อ่า
นะอันนี้คือผมตัดเรื่องนี้ออกไปแต่การที่ผมบอกว่าเลิกยามตรงนี้หมายความว่าเลิกยามเหมาะสมที่ทำให้คุณมีโอกาสมีบุตร
อื ม
นะถ้าทางการแพทย์เขาก็ใช้วิธีการนับวันอะไรต่างๆที่คุณเข้าใจกันนั่นแหละถูกต้องอันนั้นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คือไม่ใช่ไปจ๊ะเอ๋ในวันที่มันเป็นวันไฟแดง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ถ้าเกิดมีช่วงมีรอบเดือนก็ไม่ท้องแน่ๆ
นะครับ นะ อ่าแล้วก็ถ้าเกิดก่อนหน้าเจ็ดหลังเจ็ดอะไรต่างๆพวกนี้
ค่ะ ก็ด้วยเช่นเดียวกัน
ไอ้พวกนั้นคุณอาจจะได้ลูกสาวอะไรต่างๆที่คุณไปเคลียร์กันน่ะนะ
อ๋ออาจารย์เขามีแบบว่าวันไหนจะได้ลูกชายด้วยเหรออาจารย์
เอาเขาก็ต้องมีการคำนวณแล้วมันสามารถลงตัวใช่ไหมฮะ
โอ้
ดังนั้นถ้าเกิดมันก็เขาก็จะพยายามเขาเขาเขาเรียกว่าเขาก็ถ้าเป็นสินแสเขาจะมีการคำนวณว่าช่วงเวลานี้ของเดือนนี้คุณเหมาะสม อย่างผมอ่ะผมมีลูกค้าเนี่ยฮะลูกค้าผมบอกว่าคุณสองคนเหมาะกับทิศเหนือธาตุน้ำผมก็บอกว่าโอกาสตอนนี้คุณไม่ท้องหรอกเขามาหาผมเดือนมีนามีนาเป็นธาตุไม้ในช่วงนี้คุณบอกเลยทำยังไงก็แท้งเขาก็บอกว่านี่เขาไปหาหมอมาแล้วนะทำกิฟแล้ว
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
กิฟก็บอกว่าติดแต่ไม่ไม่พอใช้ไปสักระยะหนึ่งมันหลุด
อืม อ๋อ
นะครับสามสี่เดือนพอเดินถึงธาตุไฟปุ๊บเนี่ยประมาณเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยมันหลุด
อืม
ผมก็เลยบอกเอางี้คุณไปถามหมอก่อนว่า เอ่อช่วงช่วงเนี้ยหลังจากที่คุณหลุดไปแล้วเนี่ยนะคุยคุยกับคุณหมอใหม่ว่าถ้าเป็นช่วงปลายเดือนได้ไหมหรือเขาต้องให้พักกี่เดือน
ค่ะ
ในการให้คุณแม่พร้อม
อืม
นะครับสองผมให้เขาเลิกยามเสร็จปุ๊บเนี่ยผมบอกให้เขาไปเที่ยวเดือนพฤศจิกาธันวา นะครับแล้วก็ไปที่ทางทางทิศเหนือ
ไปเที่ยวทางเหนือ
ใช่บางคน
ไปม่อนแจ่มซะหน่อยไปหาบรรยากาศดีๆ
บางคนบางคนก็ ใช่ถูกต้องเพราะบางทีเนี่ยรักกันมาสามปี
อืม
นะไม่มีลูกเริ่มท้อ
ค่ะ
มันต้องสร้างเขาเรียกสวีทใช่ไหม
สร้างบรรยากาศค่ะฮันนีมูนอย่างนี้อาจารย์
ใช่ใช่ วันนี้วันนี้คุยรายการเนี่ยวันนี้วันนี้มี happy มากเลยนะครับเพราะว่า
<laughs>
มันเป็นเรื่องการสร้างอนาคตให้ทุกคนนะฮะความรักเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันสามปีเนี่ยมันจืดจาง
ค่ะ
คุณก็สร้างความรักให้มันเกิดใหม่
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเป็นความรักในลักษณะคุณต้องการมีน้อง
ค่ะ
นะครับแล้วน้องของคุณเนี่ยคุณต้องการผู้ชายด้วย
ค่ะ
นะครับนะสิ่งสำคัญก็คือคุณต้อง ใช้ฤกษ์ยาม
ค่ะ
ฤกษ์ยามตรงนี้ทางวิทยาศาสตร์ก็เป็นทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับสองถ้าฤกษ์ยามในทางของของฮวงจุ้ยเขาก็บอกคุณสามารถเลือกเลยว่าดวงเขาเนี่ยถูกโฉลกกับอะไรบ้างซึ่งตรงนี้คุณอาจจะต้องใช้สินแสคุณอาจจะต้องส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาในรายการส่ง เอส เอ็ม เอส บอกว่าอยากจะมีบุตรตอนนี้ติดปัญหาเรื่องการมีบุตรเหลือเกิน
ค่ะ
จัดฮวงจุ้ยอะไรก็ไม่ได้
อืม
เอาดวงมาพิจารณาก่อน
ค่ะ
นะส่งมา เอส เอ็ม เอส ส่งมาทาง ไลน์ ก็ได้นะผมอยากจะบอกก็ได้ว่าโอกาสคุณมีไหมถ้าคุณบอกว่าดวงคุณไม่มีเนี่ยโอกาสทำค่อนข้างลำบากคุณจะได้ไม่ต้องเสียตังค์
อืม ใช่
ใช่ไหมอันนี้คือฤกษ์ยามง่ายๆก่อนอย่างที่สองฤกษ์ยามถ้าคุณบอกว่าดวงของคุณในช่วงนี้เหมาะกับการมีบุตร
ค่ะ ค่ะ
คุณก็เตรียมตัวให้พร้อม
อืม
นะครับเนี่ยอย่างลูกค้าผมเนี่ยหลายๆคนผมก็บอกเขาอันนี้ช่วงนี้คุณแต่งงานนะคุณมีโอกาสที่มีบุตรเลยปล่อยเลยนะครับบางคนบอกไม่ปล่อยมันก็มันก็ไม่มีโอกาสนะครับไอ้อย่างนี้มีเป็นไปเป็นไปได้นะครับและยิ่งถ้าเกิดผู้หญิงที่อายุมากขึ้นคุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณแล้วก็การมีบุตรด้วยอันนี้ฤกษ์ยามถูกไหมฮะเพราะฤกษ์ยามมันจะบอกเหตุว่าช่วงนี้เหมาะสมไหมกับการมีบุตรเพราะบางคนเนี่ยไม่มีบุตรเนี่ยอย่างอย่างเมื่อกี้ตัวอย่างที่ผมบอกว่าเพื่อนผมเนี่ย
ค่ะ
ดวงเขาเนี่ย นะครับเขาชอบมามีจะมีโอกาสแต่งงานแต่เนื่องจากอายุมากขึ้นเขาถามก่อนแรกเลยว่าเขาจะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาจะมีบุตรไหม อืมถ้าเขาแต่งแล้วไม่มีบุตรเนี่ยเขาไม่อยาก
ไม่อยากแต่ง
ใช่ไม่อยากแต่งไงถ้าเขาไม่มีบุตรเพราะว่าบ้านเขามีความจำเป็นต้องการมี
มีทายาท
มีทายาทใช่ถูกต้องเพราะทายาทเขาอ่ะมันมีเรื่องของทรัพย์สมบัติมันมีอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
นะตอนนี้ พอแต่งแล้วมีได้อย่างความประสงค์แล้วเนี่ยต่อไปมันก็เป็นเรื่องเอ่อเรื่องของการที่จะมีเพิ่ม คำถามมันไม่ใช่ง่ายๆเอ่อคำถามมันไม่ใช่ยากแต่คำถามมันคือว่าคุณจะต้องไปพร้อมกับทางการแพทย์ถ้าผมบอกว่าผมเป็นเป็นซินแสผู้วิเศษผมไม่ใช่คนที่แบบสามารถจัดอะไรก็ได้แล้วทำให้คุณได้ดังประสงค์
ค่ะ
แต่ผมสามารถคุยแล้วใกล้เคียงกับความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าโอ้ยไม่ต้องไปหาหมอหรอก
อ่ะ
นะมาหาซินแสสมพรดีกว่าเดี๋ยวซินแสประทานให้
<laughs> เดี๋ยวต้องจัดลูกให้
ผมบอกว่า ไม่ใช่หรอกครับ
ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่คุณจะต้องใช้วิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ช่วย
ค่ะ
มันดูที่ความเหมาะสมแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเออเราอายุยังน้อยนะครับแต่เช็คแล้วแหละว่าไม่เป็นหมันทั้งคู่ แล้วใช้ธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับเช่นให้ผมดูผมบอกเอออย่างเงี้ยไปจัดการแบบนี้ก่อนจัดบ้านไม่เป็นขอใช้ช่วงจังหวะช่วงจังจังหวะระยะเวลาอย่างเงี้ยทำได้แล้วผมก็บอกว่าโอเคคุณจังหวะระยะเวลาช่วงนี้นะเหมาะที่จะปฏิบัติการ
ค่ะ
เหมาะที่จะไปเที่ยว
ค่ะ
นั้นคุณก็ไปปฏิบัติการในช่วงนี้
อ่า
นะดังนั้นคนที่ดูรายการนี้ แล้วอยู่ในจังหวะนี้บอกว่าเอ๊ะดู YouTube แล้วอืมอยากมีเหมือนกันแต่ไม่กล้าจะไปหาหมอก็หลายแสน
ค่ะ
นะครับหนึ่งคนเนี่ยลูกเดี๋ยวนี้ก็มาค่อนข้างแพง
ค่ะ
หาหาสินแสก่อนแล้วกันเอาง่ายๆก็ส่งมานะครับส่งรายละเอียดของคุณมาคือวันเดือนปีเกิดเวลาของคุณทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับเวลาตกฟากด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะส่ง เอส เอ็ม เอส มาก็ได้ส่งไลน์มาก็ได้นะครับนะเอาว่าเราสามารถตอบคุณแล้วให้คุณได้มีกำลังใจ
ค่ะ
ที่คุณจะไปแก้ปัญหาเรื่องนี้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าโอ้ยฉันหาหมอมาขนาดหมอนี่เอายังฉันไม่ได้เลยนะไม่มีไม่มีโอกาสมีบุตรเลย
ยากจริงๆอย่างเงี้ย
นะครับเราก็บอกว่างั้นก็ลองดูก็ได้นะครับเพราะบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ใช่หมายความว่าทางการแพทย์จะช่วยคุณได้ทั้งหมด
ค่ะ
เพราะว่าบางอย่างมันก็มีสิ่งที่เหนือธรรมชาติก็มี นะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าเป็นไปได้ที่คุณส่งเสริมหรือคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันมีความสัมพันธ์ในดวงคุณ
อืม ค่ะ
ในในทั้งผู้ชายผู้หญิงตำแหน่งบ้าน ห้องนอน มันมีส่วนที่ทำให้คุณเกิดพลังงานทั้งนั้น แล้วถ้าคุณสามารถล่วงรู้จังจังหวะก็คือฤกษ์ยามของมันนะคุณก็สามารถนำส่วนนี้ไปช่วยเหลือมันอีกทำให้คุณกระตุ้นมากขึ้น ทิศทางมากขึ้น น้ำซ้ำคุณอยู่ทางใต้คุณต้องการธาตุเหนือทิศธาตุน้ำคุณก็ไปทิศเหนือทิศเหนือก็ทางเชียงใหม่ก็ได้
อืม อืม
นะสมมุติผมอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
ผมก็ไปแค่นครสวรรค์ก็พอ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหรือไปเชียงราย
ค่ะ อ๋อเหมือนหนูรู้แล้วอาจารย์อย่างตากล้องของเราเนี่ยคราวก่อนไปไหนนะคะไปที่ไปไปไปดอกไม้เยอะๆถ่ายรูปมา
อืม
อ๋อเขาแสดงว่าเขาต้องไปสร้างบรรยากาศกันแน่เลยอาจารย์
อ้าว
แล้วเป็นไงคะกลับมาโอเคไหมคะไม่โอเคอ๋อไม่ไม่โอเคเลยอาจารย์กลับมาแสดงว่าไม่ได้ปรึกษาอาจารย์สมพรก่อน
เปล่า
ค่ะ
ผมว่าต้องไปเช็คก่อนสุขภาพยังอยู่ในความสมแข็งแรงหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ
นะฮะอย่างแรกก็คืออาจจะอยู่กับมานานๆโอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอเค อ๋อ
คือผมก็ไม่อยากแซวนะเดี๋ยวคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายบางคนบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมนะไอ้ไอ้คำว่าไม่พร้อมเนี่ยสินแสงงงง
<laughs> ค่ะ ไม่พร้อมคืออาจจะยังอยากยังเขาเรียกว่าอะไรอะ
คือคำว่าไม่พร้อมไม่พร้อมหมายถึงคุณไม่พร้อมหรือภรรยาคุณไม่พร้อม
หรือว่าเงินไม่พร้อมหรือยังไงที่จะมีลูก
จริงๆส่วนมากจะเป็นถ้าอายุมากขึ้นนะฮะแต่งงานไปหลายๆปีส่วนมากจะเป็นผู้ชายไม่พร้อม
อ๋ออ่ะผู้ชายร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอย่างนี้เหรออาจารย์
นะครับ เอ่อต้องไปอะไรนะไปกินยาอะไรที่โฆษณานะ
อ๋ออย่าไปพูดเลยอาจารย์ <laughs> เดี๋ยวนะ
นะครับ
เดี๋ยวไม่ work นะ
คือใครอยากโฆษณายินดี
อ่า
รับโฆษณาให้
ได้เลยค่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นผู้ปฏิบัติการนะ
อ่าเดี๋ยวเขาให้อาจารย์ทดลองทานนะเดี๋ยวจะลำบาก
โอ้คงเป็นไปไม่ได้ครับคงเป็นไปไม่ได้นะ
<laughs> ค่ะนะคะ
คือนะฮะคืออย่างแรกนะครับคือผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้เวลาเราจะมีบุตรเนี่ยเราต้องวิเคราะห์เรื่องแรกคือตัวบ้าน
ค่ะ
แบบบ้านนะครับนะอย่างที่สองก็คือห้องนอนนะครับอย่างที่สามก็คือว่าการวางเตียงนอนนะครับอย่างที่สี่ก็คือฤกษ์ยาม
ค่ะ ค่ะ
นะสี่อย่างนี้เป็นปัจจัยในการที่จะส่งเสริมให้คุณมีโอกาสมีบุตรสูง และต่อมาก็คือ เดี๋ยวผมจะมาบอกต่อไปว่าสิ่งที่คุณจะกระตุ้นให้การมีบุตรมากขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะครับต้องมีสิ่งใดบ้าง
ค่ะ
นะครับ
อ่านะคะก็คือเดี๋ยวในช่วงหน้านะยังคงมาพูดคุยกันต่อแล้วกันคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าช่วงสุดท้ายค่ะสำหรับรายการดวงตาพยากรณ์ห้ามพลาดค่ะ